สวัสดีครับ ผมวีระชัยนะครับ หลังจากห่างหายกันไปนานวันนี้ผมจะมาสาธิตโปรแกรม Preventive Maintenance ให้ดูกันนะครับ เนื่องจากมีคนขอมาให้ทำ demo ก็เลยจะมาทำให้ทุกคนได้ดูกันไปพร้อมกันเลย ก่อนอื่นผมมาเปิดตัว Excel ไฟล์นะครับ Preventive Maintenance ที่ผมออกแบบเอาไว้จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ประกอบไปด้วย 2 ตารางนะครับ อันแรกคือ Preventive Maintenance Table ประกอบไปด้วยวันที่ที่ต้องทำการซ่อมบำรุงนะครับ อันที่ 2 ก็คือหมายเลขเครื่องจักร อันที่ 3 ก็คือทำแล้ว แล้วก็อีกตารางหนึ่งก็คือตัว Machine Table นะครับ หรือตารางเครื่องจักรประกอบไปด้วยเครื่องจักร Number นะครับ หมายเลขเครื่องจักร แล้วก็ชื่อเครื่องจักร วันที่ลงทะเบียน แล้วก็ตัว Life ก็คืออายุของเครื่องจักรครับ ว่าเราจะทำ PM ไปถึงเท่าไหร่ 10 ปี 11 ปี 12 ปีลักษณะนี้นะครับ ถัดมาก็คือตัว PM period ครับ ว่าเราจะทำเป็นช่วงช่วงช่วงละ 180 วัน 90 วัน หรือ 365 วันก็แล้วแต่นะครับ แล้วตัวคอลัมน์สุดท้ายก็คือ PM check หมายถึงว่าเราคีย์ดิวทั้งหมดเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะ X ออกไปเพื่อไม่ให้คีย์ซ้ำนั่นเองครับ มาดูกันเลยนะครับ ผมไปเปิด Microsoft Access ขึ้นมา เราก็ blank database นะครับ จากนั้นก็ไปหาโฟลเดอร์เก็บกันครับ ผมขอเก็บไว้ที่ตัว desktop แล้วกันนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น 250925 นะครับ ปีเดือนวัน PM ก็คือโปรแกรม Preventive Maintenance นั่นเองครับ โอเคไปครับ เรียบร้อยปุ๊บก็ create เลย ตัว table แถมไม่เอานะครับ ปิดทิ้งไปก็จะเห็นได้ว่าเราจะได้ตัวโปรแกรม Preventive Maintenance มาอยู่ตรงนี้แล้วครับ หน้า Desktop ตามที่เรากำหนดนะครับ จากนั้นก็กลับมาที่ตัว Excel ครับ มา Copy Table ไป Ctrl C แล้วก็ Ctrl V จากนั้นเขาก็ถามว่า first row นี่เป็นคอลัมน์ header หรือเปล่า เราบอกว่า yes ครับ เพราะเราเอาหัวคอลัมน์มาด้วยนะครับ import successfully นะครับ จบมาถึงตรงนี้ก็กด F2 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น PMTBL ถัดจากนั้นก็กลับไปที่ Excel ครับ Copy ตัว Machine มาต่อเลยนะครับ เป็นตารางที่ 2 Ctrl C Ctrl V แล้วก็ import successfully ครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็น MCTBL ก็ได้มาทั้งหมด 2 ตารางนะครับ step ถัดมาก็คือคลิกขวาที่ MCTBL ครับ เข้า Design View แล้วก็คลิกขวาที่บรรทัดบนนะครับ Insert Row แล้วก็ ใส่ ID ให้ครับสำหรับการใช้ Microsoft Access นะครับ ทุก Table ทุกตารางต้องใส่ ID Auto Number แล้วก็ Primary Key นะครับ คลิกขวาเลือก Primary Key เสมอนะครับ แล้วก็ปิดไป Save Yes แล้วก็มาที่ PM ครับ คลิกขวาเข้า Design View คลิกขวาช่องบนนะครับ Insert Row PID Auto Number แล้วก็ใส่กุญแจครับ ก็ปิดไปนะครับ จบเราให้ Index กับ 2 ตารางเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็กลับมาวนซ้ำครับที่ MC Table คลิกขวา Design View ทำไมต้องเซฟไปก่อนครับ เพื่อให้ ID มันมีผลนะครับ จากนั้นมาที่ M number ครับ M number ผมว่าไม่เกิน 20 ตัวอักษรก็พอแล้วนะครับ คือขนาดของ text นะครับ ถ้าให้เยอะก็เปลืองเนื้อที่ครับ M name นะครับ อันนี้ผมก็ให้ 59 ตัวอักษรแล้วกันครับ ตัว register date ขอเปลี่ยน format เป็น medium date นะครับ เพื่อให้เห็นเดือนเป็นตัวอักษร จะได้ไม่มีปัญหา 0203 คือเดือน 2 เดือน 3 กันแน่นะครับ ตัว life กี่ปีเป็น number นะครับ เป็น integer ครับ คือเลขจำนวนเต็มแล้วอย่าลืมใส่ศูนย์ที่ default value ด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นค่า null เราจะ error เวลาบวกลบคูณหาร มาที่ PM number เหมือนกันนะครับ เป็น integer default 0 แล้วก็ m check อันนี้ผมขอเป็น yes no ครับ คือถ้าติ๊กหมายถึงคีย์ไปแล้วดิวทั้งหมดนะครับ ถ้าไม่ติ๊กก็ยังไม่ได้คีย์โอเค ปิดไปครับ save yes แล้วก็เขาบอก data loss เพราะเราไปปรับแก้พวกจำนวน digit หรือจำนวน text นั้นนะฮะ ก็ช่างมัน yes ไป แล้วก็ yes ไป มาที่ PM ครับ คลิกขวา design view ครับ ตัว date ก็ขอเป็น medium date เหมือนเดิมนะครับ ตัว MC อันนี้จะเป็น drop down นะครับ กดแท็บมาที่ short text เลือก lookup wizard ครับทำ drop down next ไปนะครับ drop down จาก machine table ถูกแล้ว next ไป อันนี้ผมต้องการตัว number มาโผล่ใน drop down นะครับ แต่กลัวจะจำไม่ได้ว่าเบอร์นี้คืออะไรก็เลยเอาเครื่องจักรมาด้วยครับ 2 อันแล้วก็ next ไป sort ตาม number เป็นหลักนะครับ แล้วก็ next ไป เห็นไหมครับ มีเครื่องจักรมาให้ดูด้วยขยายคอลัมน์ drop down นิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้หดลงแล้วก็ finish เลยครับ save yes แล้วก็ yes ไป yes ไป data loss ไม่สนใจนะครับ มาตัว finish date นี่ก็เป็น medium date เหมือนเดิมครับ แล้วก็ปิดไป จบนะครับการสร้างฐานข้อมูลหรือตารางใน Microsoft Access นะครับ ตัวนี้เป็น drop down พอกดปุ๊บก็จะมีทั้ง number ทั้งชื่อให้ดูครับ แล้วก็ตัว MC เรียบร้อยหมดนะครับ เราได้ฐานข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ถัดจากนี้ก็จะเอาฐานข้อมูลตัวนี้ไปสร้าง Query ครับ เพื่อจะไปสร้างฟอร์มต่อไป คลิกที่ Machine Table นะครับ Create Query Wizard ทำไมต้องมาสร้าง Query ครับ เพราะ Query จะมีการคำนวณเพิ่มเติมนะครับ Next ไป Next ไป แล้วตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็น MCQ ครับ แล้วก็ Finish เข้ามาดูนะครับ คลิกขวา Design View ในนี้เราต้องการทำอะไรครับ ผมต้องการเอาตัว M Life ไปคูณ 365 แล้วก็หารด้วย PM นะครับ จะได้เป็นจำนวนครั้งที่จะต้องทำ Preventive Maintenance ครับ ก็มาดูกันครับ ผมขอขยายช่องพวกนี้ให้กว้างๆหน่อย จะได้เห็นชัดๆนะครับ M Life คูณด้วย 365 หารด้วย MPM ครับ ก็จะเป็น M period ว่ากี่ครั้งนะครับ ตัวนี้จะคูณจะหารไม่รู้ครับ ผลลัพธ์ที่ต้องการจะเป็น integer นะครับ คือเลขจำนวนเต็ม เราคงไม่มีครั้งครึ่งครั้งจุด25 นะครับ แล้วก็ไปดูกันครับ คลิกขวา Data Sheet View เห็นไหมครับ ได้ 20 ครั้งเนาะ 10 ปี ก็คือปีละ 2 ครั้ง 180 วันนะครับ 20 ครั้ง อันนี้ 12 ปี 365 วันก็คือ 12 ครั้งนั่นเองครับ ก็จบนะครับ มาทำ Query ตัวนี้ต่อ คลิกที่ PMTBL ครับ Create แล้วก็ Query Wizard แล้วก็โอเคไป โยนหมดนะครับ อันนี้ไม่มีคำนวณอะไรก็ตามนั้นครับ แล้วก็ PMQ นะครับ เปลี่ยนชื่อ จำนะครับ ชื่อทั้งหมดใน Table Query Form หรือว่าคอลัมน์ต้องไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ผมถึงเอา PP มาใส่หน้าหรือ M มาใส่ข้างหน้าจะได้ไม่เป็นเดทเหมือนกัน ปิดไปครับ คราวนี้ผมจะเอา 2 ตัวนี้ไปสร้างฟอร์มนะครับ ก็เลยมาที่ Create สร้างฟอร์มเปล่าขึ้นมาก่อนด้วย Form Design เป็นกระดาษเปล่านะครับ ขยายเต็มจอครับ จากนั้นก็ไป save เป็น PM Form นะครับ แล้วก็ลากตัว Machine มาวางตรงนี้ก่อนนะครับ เปลี่ยนชื่อเหมือนเดิมครับ เป็น MCSF ตอนเป็น Table ก็ TBL นะครับ เป็น Query ก็ Q พอเป็น Subform ก็ SF ลาก PMQ มาวางครับ แล้วก็ SF ครับ จากนั้นก็มาจัดนะครับ เอาหัว Label มาก่อนเลย Arrange Align Top แล้วก็มาจัดตัวตารางอีกทีหนึ่งนะครับ Arrange แล้วก็ Align Top Size Space to Tallest แล้วก็ลากยาวลงมาให้เต็มจอครับ ผมขอกระเถิบอันนี้มานะครับ เลือกเราใช้ลูกศรกระเถิบนะครับ จะได้ง่าย เพราะมันจัดไปแล้ว โอเคครับ ตัว machine นี่ข้อมูลเยอะกว่านะครับ ก็เลยขอขยาย มาดูข้างหน้ากันครับ คลิกขวา Form View เห็นไหมครับ เราก็ได้หน้าตาแบบฟอร์มที่จะกรอกมาแล้วนะครับ ตรงนี้ใช้กรอกเครื่องจักรนะครับ เวลามีเครื่องจักรใหม่ๆเข้ามาก็กรอกแล้วก็ลงทะเบียนใส่ตัวอายุเครื่องจักรแล้วก็ตัว PM period ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะหารออกมาเลยนะครับ ตัว period ตัวนี้ สมมุติตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็น 5 ปี ปุ๊บมันก็จะหารเป็น 20 ครั้งเห็นไหมครับ ลักษณะนี้ เอาให้มันต่างหน่อยละกันเป็น 7 ปีละกันก็เป็น 28 ครั้ง คราวนี้หลักการหรือกลไกของเราคืออะไรครับ คือเมื่อเราดับเบิลคลิกตรงเครื่องจักรที่เราคีย์เสร็จเรียบร้อยเราดับเบิลคลิกตรงนี้ปุ๊บ ให้มันเอาตัวนี้ไปคำนวณด้วยจำนวนงวด 12 งวดนะครับ เราก็คีย์เข้าไปตรงนี้ให้เราอัตโนมัติเลยครับ ก็มาดูขั้นตอนกันนะครับลำดับความคิดกันว่าเราวางแผนอย่างไร ตอนแรกเราเอา M Life ไปคูณ 365 เป็นวันเราจบไปแล้วนะครับ เอา PM ไปหารเป็นจำนวนครั้งเราก็จบไปแล้วได้ครั้งมาแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำ query เพื่อจะคีย์งวดแรกครับ งวดแรกมันจะต่างกันยังไง งวดแรกมันจะเอา register date ครับ มาบวกด้วย 180 วันนะครับ แล้วก็เอามาคีย์เข้าตรงนี้ ก็คือเอาเครื่องจักรตัวเนี้ย welding machine อันนี้ครับ มาคีย์ใส่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็เอาวันที่ 4 ไปบวกด้วย 180 วันมาใส่เป็นงวดแรกนะครับ พอจบการทำ query สำหรับงวดแรกแล้วเราก็จะมาทำตัว query อันที่ 2 ครับ เพื่อหาวันล่าสุดว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไล่ไปกี่ครั้งแล้ว สมมติมันไป 4 ครั้ง เราก็จะไปหาวันล่าสุดคือวันของครั้งที่ 4 มาบวกด้วย 180 เป็นครั้งที่ 5 6 ต่อไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไอ้ตัวนี้แหละจะหาวันล่าสุดของที่เราขี่ไปแล้ว แล้วก็ขี่เพิ่มไปเรื่อยๆ จนจบนะครับ ก็มาอันที่ 5 นี่แหละจะเป็นตัววนลูปคีย์จนหมด โดยเอาวันล่าสุดแต่ละครั้งบวก PM ไปเรื่อยๆ แล้วพอจบขั้นตอนปุ๊บเราก็จะมาติ๊กตรงนี้ครับว่าคีย์ไปแล้วเป็นอันจบ นะครับ ถัดจากนั้นก็จะไปทำฟอร์มขึ้นมาเพื่อจะมาไล่ Control ตัว PM ให้ทำตามกำหนด พอ PM ไปแล้วก็ใส่ finish date ก็ถือว่าจบไปสำหรับงวดนั้นๆนะครับ เราก็จะไม่เห็นมันอีก สำหรับเครื่องที่เราติ๊กไปแล้วเราก็จะไม่เห็นมันอีกนะครับ ตัวที่จะเห็นก็คือตัวที่จะต้องทำงานต่อไปเรื่อยๆ นั่นก็คือ step ขั้นตอนงานที่เราวางแผนเอาไว้ โอเคครับ ผมขอตัดคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วไปต่อกัน คลิปหน้าเพื่อไม่ให้มันยาวเกินไป แล้วพบกันใหม่ครับ